Baby Bedtime Story นิทานเรื่อง แก้วจันทร์ผู้หลงเงา ณ หมู่บ้านน้ำใส ริมท้องทุ่งกว้างสุดสายตา หมอกบางคลอเคลียเหนือยอดข้าวที่กำลังออกรวง ท้องฟ้ายามเช้า แต่งแต้มด้วยแสงทองของพระอาทิตย์ที่เพิ่งโผล่พ้นขอบฟ้า กลิ่นดินชื้นหลังน้ำค้างยามรุ่งสางลอยคุ้งไปทั่ว พร้อมกลิ่นหอมอ่อนๆของดอกจำปีที่ปลูกอยู่หน้าบ้านทุกหลัง ส่งกลิ่นหอมละมุนปนกับกลิ่นควันไฟจากครัวเรือนที่เริ่มหุงหาอาหาร เสียงไก่ขันรับอรุณดังระงม แข่งกับเสียงนกการงที่ขับขานเหนือคันนา เด็กเล็กวิ่งเล่นริมลำคลอง ขณะที่ชายชราหาบแกบเดินไปที่โรงสี ผู้หญิงในหมู่บ้านกำลังนั่งตำข้าวหรือสานตะกร้า มีเสียงหัวเราะเจื้อยแจ้วดังเป็นระยะ ทำให้หมู่บ้านน้ำใสดูอบอุ่นและมีชีวิตชีวาเสมอ กลางตลาดยามเช้าเต็มไปด้วยความคึกคัก แม่ค้าพากันตะโกนเรียกลูกค้า พริกสดจ้า พริกสดจ้า ผักบุ้งอ่อนๆ เด็ดเมื่อเช้านี้เลยนะจ๊ะ กลิ่นปลาย่างคะคุ้ง ผสมกับกลิ่นผ้าไหมจากร้านของแม่พลอยที่ตั้งอยู่ใกล้ตัวตลาด แม่พลอยเป็นหญิงวัยกลางคน ใบหน้าใจดี ยิ้มง่าย และเป็นที่รักของผู้คนในตลาด ข้างตัวของนาง นั่นก็คือแก้วจันทร์บุตรสาวเพียงคนเดียว รูปงามราวนางฟ้า ผิวขาวราวสำลี ผมดำขลับเงางาม สวมผ้าซิ่นสีฟ้าสดใส ม้วยผมพร้อมติดดอกไม้สวยงาม แต่ในความงามนั้น กลับมีประกายบางอย่างในแววตาที่แฝงความไม่พอใจอยู่เสมอ ขณะนางจัดผ้าแพรบนแผง แววตาคมของแก้วจันทร์เหลือบไปเห็นกลุ่มชาวบ้านที่กำลังพูดคุยหัวเราะกับหญิงสาวอีกคน เป็นหญิงผิวพองในชุดพื้นบ้านสีชมพูอ่อน ใบหน้ายิ้มแย้มอ่อนโยน นางขวัญใจอีกแล้วหรือ ที่คนทั้งตลาดเอาแต่พูดถึง เสียงของแก้วจันทร์ดังขึ้นในลมหายใจหงุดหงิด แม่พลอยละมือจากการพับผ้า เงยหน้ามองลูกสาวด้วยสายตาอ่อนโยน ก็เขาเป็นลูกกำนันนี่นา ทั้งสวย ทั้งมีคนช่วยงาน จะไม่ให้คนชมได้อย่างไรกันเล่า นางน่ะใจดี ชอบช่วยเหลือผู้อื่น คนเขาก็เลยรักยังไงแล้วลูก แก้วจันทร์เม้มปากแน่น หยิบผ้าขาวม้าขึ้นมาพับแรงเกินจำเป็น ข้าไม่เห็นจะสวยเลยสักนิด ผิวก็ขาวซีด อย่างกับคนไม่มีเลือด แม่พลอยหัวเราะเบาๆ คนน่ะ มันดีอยู่ที่ใจนะลูก ไม่ใช่หน้าตาหรอก แต่คำพูดนั้นกลับทำให้แก้วจันทร์ยิ่งรู้สึกขุ่นใจในอก นางเบือนหน้าหนีออกไปทางถนนตลาด มองเห็นขวัญใจที่กำลังยื่นมือช่วยยายแก่เก็บของที่กำลังตกพื้น พร้อมรอยยิ้มที่อบอุ่น ที่ทำให้ผู้คนรอบข้าง พากันมองด้วยสายตาชื่นชม หัวใจของแก้วจันทร์พลันร้อนวาบ เหมือนถูกไฟสุม นางก็คงทำดีคนเห็นเท่านั้นนั่นแหละ นางพึมพำเบาๆ ทำไม่เห็นจะยากสักนิด โถ ข้าก็ทำได้ แต่แม้ปากจะพูดเช่นนั้น แต่แววตาของแก้วจันทร์กลับแสดงความไม่สบายใจปนความริษยาอย่างชัดเจน นับตั้งแต่นั้นมา ทุกครั้งที่เห็นขวัญใจยิ้ม พูดคุย หรือได้รับคำชมจากใครๆ หัวใจของแก้วจันทร์ก็มักจะร้อนรุ่มอย่างประหลาด ในยามค่ำเมื่อตลาดวายแล้ว แก้วจันทร์มักนั่งมองเงาตนเองในกระจก ข้าก็สวยไม่แพ้นางหรอกนะ แล้วทำไมใครๆถึงไม่พูดถึงข้าบ้างนะ เสียงลมพัดม่านปลิวไหว แต่ในหัวใจของหญิงสาวกลับมีเสียงที่ดังกว่าลม เป็นเสียงของความอิจฉาที่เริ่มกระซิบอยู่ลึกๆในใจ นางขวัญใจ เจ้าจะได้ดีอยู่ได้ไม่นานหรอก คอยดูเถอะ อยู่มาวันหนึ่ง มีชายหนุ่มผู้หนึ่งชื่อว่าอิน เป็นลูกชายครูใหญ่ของหมู่บ้าน เขาเป็นคนขยัน สุภาพ และช่วยเหลือผู้คน เมื่อใดที่อินมาที่ตลาด เขามักแวะช่วยขวัญใจขนของ หรือซื้อผักจากนางด้วยรอยยิ้มที่อบอุ่น เสียงหัวเราะของทั้งสอง ดังก้องในหัวใจของแก้วจันทร์ดุจไฟลามทุ่ง นางแอบมองอยู่ห่างๆ มือกำชายผ้าจนแน่น นางขวัญใจ เจ้าคิดว่าข้าจะยอมให้เจ้ามาครองใจของเขาง่ายๆอย่างนั้นหรือ ในคืนนั้น แก้วจันทร์นั่งหน้ากระจก มองเงาตนในแสงตะเกียง ข้าก็สวยมิใช่น้อย แล้วเหตุใดกันเล่า อินจึงไม่เคยมองข้าเลยสักนิด หรือว่าข้าต้องทำให้ดูดี หรือข้าต้องทำให้นางดูเลวเสียก่อน แววตาในกระจกสะท้อนประกายความคิดอันมืดมิดของหญิงสาวที่เริ่มหลงทางในเงาของตนเอง ในรุ่งเช้า แก้วจันทร์เริ่มวางแผน นางแอบพูดกับแม่ค้าคนนู้นทีคนนี้ที นี่ได้ยินหรือเปล่าว่านางขวัญใจน่ะ แอบมีคนมาส่งของยามค่ำนะ จริงหรือนางแก้วจันทร์ จริงสิข้าเห็นกับตาเลยนะ ข่าวลือแพร่กระจายไปทั่วตลาด เหมือนลมร้ายที่พัดผ่านรวงข้าว ขวัญใจได้ยินเข้า ก็เพียงแค่ยิ้มเศร้า ไม่โต้เถียง เพราะเชื่อว่าความจริงย่อมปรากฏขึ้นเอง แต่แก้วจันทร์ไม่หยุดแค่นั้น ต่อมานางแอบขโมยกำไลทองของกำนัน แล้วแอบใส่ไว้ในย่ามของขวัญใจ ระหว่างที่ขวัญใจไม่อยู่ ไม่นานนัก นางก็ร้องโวยวายขึ้นที่กลางตลาด ของหายจ้า ของหาย กำไลทองของกำนันหายไปจ้า ชาวบ้านกู้กันเข้ามาค้นของ จนในที่สุด เสียงซุบซิบดังขึ้นละงม ไม่น่าเชื่อเลย ว่าขวัญใจจะกล้าขโมยของ ลูกกำนันแท้ๆ ทำไมทำเช่นนั้นกันเล่า ขวัญใจตกใจแทบสิ้นสติ เปล่านะจ๊ะ ฉันไม่ได้ทำนะจ๊ะ ฉันบริสุทธิ์ แต่เสียงของนางเบาราวกับสายลม เมื่อเทียบกับเสียงโจษจันที่อยู่รอบตัว แต่เมื่ออินเดินเข้ามาเห็น เขาก็พยายามที่จะปกป้อง ข้าว่าขวัญใจไม่ใช่คนแบบนั้นหรอกนะ แต่ยิ่งพูดหลักฐานกลับชัดเกินกว่าจะช่วยได้ สุดท้ายขวัญใจจำใจต้องออกจากหมู่บ้านไปอยู่กับยายที่บ้านท้ายทุ่ง ท่ามกลางน้ำตาและความคับแค้นของอิน หลังจากที่ขวัญใจจากไป หมู่บ้านน้ำใสกลับแห้งแล้งผิดปกติ ฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาล พืชผลเหี่ยวเฉา น้ำในลำคลองลดลง จนมองเห็นดินแตกเป็นร่อง แม่ค้าขายของได้น้อยลง พ่อค้าขาดทุน รวมถึงร้านของแก้วจันทร์เองก็เงียบเหงา คืนนั้น แก้วจันทร์ฝันเห็นหญิงชราผมขาว ในชุดขาวสะอาด เดินมาชี้หน้า พร้อมพูดด้วยเสียงกึกก้อง เจ้าหญิงงามที่ใจดำ เจ้าทำผิดต่อหญิงที่ใจบริสุทธิ์ ฟ้าดินย่อมเห็น เจ้าจะไม่มีวันได้สุข หากเจ้าไม่ยอมรับผิด แก้วจันทร์สะดุ้งตื่นด้วยเหงื่อเย็น ซ้ำฝันนั้นเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่หัวใจของนางยังเต็มไปด้วยความดื้อรั้น ไม่มีใครรู้หรอกนะข้าไม่ผิดเสียหน่อย อย่ากลัวไปเลย นางพึมพำกับตัวเอง อินนั้นไม่ละความสงสัย เขาเดินทางไปหาคนใช้เก่าของกำนันที่ย้ายไปอยู่ต่างหมู่บ้าน ชายชราผู้นั้นเล่าอย่างชัดเจนว่า วันนั้นน่ะ ข้าเห็นแก้วจันทร์แอบเอากำไลไปใส่ในย่ามของขวัญใจ ตอนนั้นก็ยังคิดว่าแปลก แต่ก็ไม่ได้พูดอะไร เมื่อได้ยินดังนั้น อินก็รีบกลับมาพร้อมหลักฐาน ไปบอกกำนันต่อหน้าชาวบ้านในตลาด นี่หรือที่เจ้าเรียกว่าเป็นหญิงงามนักงามหนา แก้วจันทร์เจ้าทำอย่างนี้ได้ยังไงกันเล่า เสียงกำนันดังขึ้น ข้าเพียงแต่ แก้วจันทร์พูดด้วยน้ำเสียงที่สั่นเทา เพียงแต่ ข้าไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะ สิ่งที่เจ้าบอกว่าไม่ได้ตั้งใจน่ะ แต่เจ้ากลับทำร้ายคนบริสุทธิ์นะ แก้วจันทร์ อินพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงไม่พอใจมากนัก น้ำตาของแก้วจันทร์ไหลพราก ดวงตาที่เคยสวยใส กลับเศร้าหมอง นางทรุดตัวลงกลางตลาด ข้าผิดไปแล้ว ข้าอิจฉา อิจฉานางทุกสิ่ง ทุกคำชม ทุกสายตาของทุกคน รวมทั้งเจ้าด้วย อิน ข้าอยากให้เจ้ามาเป็นของข้า ข้าผิดไปแล้ว ข้าผิดจนเกินที่จะให้อภัยได้ เสียงซุบซิบของชาวบ้านเงียบลง เหลือเพียงเสียงสะอื้นของหญิง ที่รู้ตัวว่าผิดก็สายไปเสียแล้ว วันนั้น ขวัญใจกลับเข้าหมู่บ้านพอดี เมื่อได้ยินเรื่องราวทั้งหมด นางก็เดินตรงมาหาแก้วจันทร์ ช่างเถิดนะแก้วจันทร์ ความผิดย่อมมีทางแก้ไข ข้าให้อภัยเจ้านะ คำพูดอ่อนโยนนั้นดังขึ้นท่ามกลางความเงียบงัน แก้วจันทร์เงยหน้าขึ้น น้ำตาเอ่อคลอ เจ้าจะให้อภัยข้าอย่างนั้นหรือ ทั้งที่ข้าคอยจะทำร้ายเจ้า ขวัญใจมองแก้วจันทร์แล้วก็อดสงสารไม่ได้ เพราะหากข้าไม่ให้อภัยเจ้า เจ้าก็จะจมอยู่กับความทุกข์ ข้ารู้ดีว่าความอิจฉามันสามารถเผาใจได้มากเพียงใด แก้วจันทร์ร้องไห้โฮ ก้มกราบแทบเท้าขวัญใจ ข้าสำนึกผิดแล้วนะขวัญใจ ข้าขอเริ่มต้นใหม่ ขอให้ฟ้าดินรับรู้ด้วยเถิด หลังเหตุการณ์นั้น แก้วจันทร์ออกบวชชีอยู่ที่วัดท้ายทุ่ง ทุกวัน แก้วจันทร์จะช่วยพระกวาดลานวัด เก็บดอกไม้ บูชาพระประจำศาลเจ้า และภาวนาให้ใจสงบ นางไม่พูดเรื่องอดีตอีกเลย นอกจากใช้มันเป็นบทเรียนให้เด็กๆในหมู่บ้าน จำเอาไว้นะลูก ความอิจฉานั้นมันเหมือนหนามยอกอก หากเรากำมันไว้แน่น หนามนั้นก็ย่อมจะตำใจเราก่อนเสมอ ในปีต่อมา อินและขวัญใจได้แต่งงานกัน อยู่ครองคู่กันอย่างสงบสุข พืชผลกลับมาอุดมสมบูรณ์ ฝนตกต้องตามฤดูกาลอีกครั้ง ผู้คนต่างเล่าขานเรื่องนี้ ให้เป็นอุทาหรณ์รุ่นต่อรุ่น และในหลายปีต่อมา ก่อนสิ้นใจ แก้วจันทร์เขียนจดหมายไว้ให้ขวัญใจ ขวัญใจ ขอบใจเจ้ามากนะ ที่ให้อภัยข้า ข้าจึงได้เห็นทางแห่งความสงบ ข้าเข้าใจแล้วว่า ความสุขมิใช่การได้ครอบครอง แต่มันคือการปล่อยวางสิ่งที่ทำร้ายใจของเราต่างหาก ขอให้ชีวิตของเจ้ามีแต่ความร่มเย็น เพราะเจ้าคือคนที่สอนให้ข้ารู้จักคำว่าเมตตา ขวัญใจอ่านจดหมายแล้วหลั่งน้ำตา หญิงทั้งสอง แม้ต่างกันราวฟ้ากับดิน แต่สุดท้ายก็หลอมรวมด้วยการให้อภัย ยามอาทิตย์อัสดง สายลมพัดกลิ่นดอกจำปีลอยผ่าน เหมือนเสียงกระซิบจากแดนไกลว่า ข้าไปดีแล้ว นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความอิจฉาคือไฟที่เผาใจตนเองก่อนที่จะเผาคนอื่น ความงามภายนอกอาจจะเลือนหาย แต่ความดีในใจนั้นงามไม่รู้โรย การให้อภัยคือทางออกเดียวของความทุกข์ที่เกิดจากการริษยา
ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะคะ